สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาดู Baby Monster เพลง
Baby Monster Batter Up
ขอสำเนียงใหม่ได้ไหมน้องสาว
Batter Up
Batter up
Batter Up โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
ใช่เรามาดูกันเถอะน้องชิกิต้าแคนนี่กับน้องแพรเรา
รอน้องแพร อันนี้ยังไม่ได้เลือกเมนนะ แต่รอน้องแพร
เออ
อุ้ยรอทุกคนเลยทุกคนแบบตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย
สวยเนาะ
ชอบเซตนี้เสื้อผ้าสวย
อืม
โอ้ยน้องเป็น center น้องคนนี้
จำแทบไม่ได้ไม่มีผมมา
เออจริงใช่ใช่เออน้องดูสาวขึ้นปะดูโตขึ้น
อืม สวยมาก มีเข่าตรงนี้นะ
ลูกสาว สวย
สวยเนาะ
เออโดล่าปะ ใช่โดล่าปะชื่อโดล่าไหมคนนี้สวย
พันนะ
โอ้ยน้องมาใส่แซ่บ
อืม
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วตั้งแต่รับนี้
น้องนามิ
น้องนามิ
เราเสียดายไม่ได้เลยว่าจะมากินด้วย
โอ้ย เออยังไม่ได้กินเลยแค่นี้ชิกิต้าชิกิต้า
สวยเจ้าหญิงน้ำแข็งปะ
ใช่น้องลูกโตมากเลยอะ น้องแพรสวยมาก
จริงสวยมาก
เออ โอ้ย น้องดูโตมากเลยอ่ะ
อืม อาสา
เออ
แรปเปอร์ YG ดูเป็นความ YG ไหม
เหมือน YG ยุคไหนหรือวะ
ยังไงบิ๊กแบง
ยุคบิ๊กแบง ยุคที่นี่วันอะยุคแบบยุคสองยุค gen สองเออเออว่ะ
เออ ไอวีมันก็ดูเหมือนบิ๊ก gen สองอยู่นะ
ใช่ แต่เด็กๆสวยมากจริงๆทุกคน
จำน้องไม่ได้ชื่ออะไรนะ
เออ เดี๋ยวต้องไป
จำไม่ได้
ดูไปหาความรู้เพิ่มเติม
อารามอายอนไม่ใช่อายอนไม่อยู่
ว้าว
อุ้ยชอบกิมมิคความดูดูดูมันจะมี
น้องทำ สวยทุกคนเลยอะ
อืม
สวยมา
สวย
ก สวยมาก
โอ้ชิกิต้า ชิกิต้าได้เป็น center หรือเปล่าเนี่ย
อืมน้องน้องอยู่ center บ่อยมากเลย
รู้สึกแบบได้
เอไทม์
เออ airtime เยอะ
ใกล้แล้วรู้สึกว่าจะเป็นฉาก
มันจะเป็น signature ของ YG เนาะ แล้วเป็นแบบนี้ทุกเพลงเลยนะ
ใช่
แดนเซอร์จะอยู่หลัง
ช่วงหลังๆของ YG ทำเพลงมาดีมาก
ก็ติดอยู่นะ ติดหูอยู่นะคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่
สวย
เออเลิศอะไรอ่ะ Baby Monster
น้องน่าจะน้อง
เลิศ แล้วเขาก็
น่าจะได้เป็น center จริงๆแหละอ่ะถามความรู้สึก
ไม่ได้ดู
real ๆตรงๆ รู้สึกเป็นไง
อืม เด็กๆสวย
ใช่เออจริงอันนี้คือทุกคนดูโตมากดูโตกว่าไอตอนแบบว่า
อืม
อ่าที่ออกมาที่ออกคลิปออกมาแต่ละคน
อืมอืมอืมใช่ดูเป็นสาวขึ้นมากทุกคนเลย
ใช่ สวยขึ้นทุกคนเลยอะ
อืม
แต่รู้สึกว่า ถ้า หรือเราคาดหวัง
อืม
เพลงรู้สึกว่าเพ่
ใช
ลงมันยังได้มากกว่านี้ในการที่จะแบบว่าเปิดตัวเด็กๆคือเด็กๆเก่งมากแต่เพลงมันดูกลายเป็น
อืม นานๆทีเปิดตัว
pattern เดิมหมดเลยอะคือแบบ
อืม
มาอย่างนี้อย่างนี้เหมือนอะไรรู้ปะเหมือน texture คือวงเพลงแนวเพลงคล้ายกันมาก
อืม แต่ <laughs> คาดหวัง MV ให้มันปังกว่านี้อะแต่อันนี้มันแบบ
เออ เหมือนมัน เหมือนเซตฉากแต่ละฉากฉากฉากมาแล้วก็มา
อืม
รวมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาอย่างงี้มันไม่แย่แต่ว่ามัน
มันดีได้กว่านี้อะ
ดีได้กว่านี้ในฐานะ YG โทษใครไม่ได้นอกจาก
เออ <laughs> คลิปนี้
มันเลือกเขาเหมือนเขาบอกว่านางเลือกเพลงนี้เองปะ
เหรอ
ใช่เหมือนนางเป็นคนพลิกเพลงขึ้นมาเองคือเด็กๆอะเลิศแต่
อืม
แค่
โอ้ยเสียดาย
สวย
อืมโอ้ยแต่ถ้ามีอายอน จะดีกว่านี้นะ แต่นี่ก็ดีอยู่แล้ว แต่มีอายอนมันจะแบบสมบูรณ์
อันนี้ก็ดี ก็อันนี้อาจจะมีเพลงเดบิวต์เพิ่มหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบซิงเกิลแรกหรือเปล่าซิงเกิลแรกอะไรอย่างนี้เพราะว่า
เออ อืม
ก็เหมือนตอนแม่พิมพ์ตอนนั้นก็เพลงเดบิวต์ก็เป็นเพลง Whistle แล้วก็ Boombayah
เออเออมีสองเพลง
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเป็นยังไง
เออเพลงต่อไปอาจจะมีน้องอายอนก็ได้ ตัวตึงของวงเลยนะ YG ถ้าเธอขาดอายอนไปอ่ะ <laughs> เราพูดอะไรได้ เราพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ
โอเคแต่ว่าก็รอเด็กๆต่อไปเพราะเชื่อว่าเด็กๆอ่ะเก่งแล้วก็มีของ
อือหือ
มากๆแล้วก็สวยขึ้นทุกคนเลยรอดูรอดู
เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะ react อะไร บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ อยากให้ react เพลงอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมา
Yes.
Bye.
I'm on a mission, don't need permission. No matter what, I'm gonna make.